นะครับ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเนาะตอนนี้ก็ผมอาบน้ำมาได้เรียบร้อยแล้วสิก็อยู่กันบรรยากาศหน้ากองไฟเหมือนเดิมนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยลมค่อนข้างหนาวนะสิอากาศหนาวมากนะ
ลงมาพี่น้องเอ้ยนี่เสาสัญญาณ
เนี่ย น้องหมาก็มานอนผิงไฟด้วยนะ FC นะ
เรานะ สัญญาณ Wi-Fi ของเรา
คืนนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ไปเราก็สว่างนะพี่น้องนะ
ตอนนี้เหมือนจะงานเข้าช่างพงยังไง
แคมปิ้ง
ใช่งานเข้าหนักเลย
ไม่รู้นะ
ก็สวยน่ารักนะ
หืม งานเข้าแล้วเหรอ
เฮ้ยช่างพงทำอะไรนะ เฮ้ยทำอะไรอะ
เหียบกำหลำ
ฮะทำอะไรช่างพงทำอะไร
เฮ้ย หำ หำไว้โปเลย เฮ้ย
กัปตันไปช่วยหน่อยสิ
หืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวส่งเฟซให้ เปิดเฟซก่อน
ถึงกับหันหลังให้เพื่อนพี่น้องเลย
FC ผมเปิดเฟซแล้ว
ฮะกับตาโอ้ยเก็บหำ
ส่งเฟซให้
ดู
มือ
ดูเป้าหมายที่มือนะพี่น้องนะจกเข้าไปเข็มขัดก็ไม่ปลดเนาะ
หืม
เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวเข้าห้องก่อน
อื้อ
ห้องที่ไหนมีแต่เต็นท์
เออ
เข้าเต็นท์สิ
เข้าห้องนั่นแหละเดี๋ยวถอดกางเกง
นี่เจ้าเข้าไปเต็นท์แล้วก็เอาไฟส่องมาฝั่งนี้
เข้าเต็นท์ก็ได้ มองไม่เห็นหรอกเข้าเต็นท์น่ะ
แล้วก็จะเห็นเงาในเต็นท์
อ่ะดึงออกมาให้ FC ดูหน่อยเร็ว มันของจริงไหม
โอ้หามโป่งเลย
ไม่
หืม
เราจะไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นหลักฐาน
ช่างพงนะงานเข้าเลยสิ
ไปน้องปอนพิสูจน์
อืมส่งมาต่อไป
อย่าเข้าที่นอน
เห็บมันกัดหำ
ไปอยู่ท้ายเต็นท์พุ่น
เอาแล้ว
งานเข้าเสร็จแล้ว
ว่าพ่อมาต่อยสกปรกว่ะ
ไม่ฟังซะด้วย
เข้าที่นอนเอาไปปล่อยในที่นอนแล้ว
ไม่ฟังแล้ว พี่กัปตันไปดูดิ
ตอนเฮ้ยพี่กัปตันอย่าไปซอง
เดี๋ยวหา ส่งดูก่อน
เดี๋ยวมันจะติดเหลืองหึต้องเดินไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้เห็นเฉยตรงนี้
ไหนอะ
นี่บนนี้เห็นเฉยนี่
ไม่เห็นเลย
ฮะเราจะเห็นเราจะเห็นเห็บเลยเห็นหำกัน
เห็นแต่
เฮ้ย
แน่นะ
หน้า
เราเห็นแต่ไฟเลยกับตัน
เห็นแต่หน้า
เหรอ
เหรอ
ก็เนี่ยส่องไฟ
ไม่เห็น
ใส่วางขา
อื
ไม่เห็นอะไรเลย
ม
โอ้ นี่เนาะอยู่นี่เนาะ โอ้
เห็นไหมช่างพง
มาแล้วกับตัน
ออกมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มาโชว์เห็บ มาไฟสว่างสว่าง
เดี๋ยวให้แบมือน้องบอล
ไม่
มันออกจากหำสดๆเลย
ไปก่อน
เอายังไม่ออกนะกัปตัน
อยู่ไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้เหรอะ
ไปก่อน มันแก้ส่งไม่ได้เนาะ
เอาดูดูเดินแสดงว่าเห็บตัวนั้นมันตัวใหญ่มาก
เฮ้ยมันน่าจะกัดหำแล้วแหละน่าจะกัดแง้มดากล่ะ
เหมือนจะปวดขี้ยังไงไม่รู้เนาะ
มันมันขนาดนั้นเหรอเห็ดมันกัดหำด้วยเหรอ
เอาแล้วนี่หบผ้าหบผ่อนจะไปไหนนี่
หนีหนีตามผู้
ว่าจะไปอาบน้ำซะหน่อย
อ๋อ
สาว
ใช่ พอดีว่าน้องไออาบอยู่ก็เลยต้องรอไปก่อนนะ
อืม
ในอนาคตต้องทำห้องน้ำสี่ห้องนะ
อืม
เพื่อสีสหายอะเหรอ
อืม
ใช่
เอาถ้างั้นก็เลือกเอาก็แล้วกันว่าจะทำตรงไหนนะทุกคนก็ทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ
โอ้หมานอนในกองไฟเลยเหรอ นี่ FC น้องหมาก็ความที่หนาวนะทุกท่าน
ว่าจะทำบ้านนกดาวหลังเท่าเนี้ย ตรงไหน
อืม
พร้อมกับห้องน้ำนะ
อืม
อืม
อ่าทำได้เลยนะคะ
เนี่ย
ตามสบายนะพี่น้องนะ
น้องหมาก็
ก็งานเข้าช่างพงนะตอนดึกไอ้สิ
อากาศวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างหนาวนะ FC นะ
เห็บกัดหำเห็บกัดหำ
รอดูหลักฐานก่อนนั่น งมซาวอยู่
นะ
น้องปอนว่าไงนะ
มา
ฮะ
เมื่อกี้พูด
เมื่อกี้ก็
เห็บกัดหำ
มีน้องไอเดียเนาะเนาะ
กล้าพูดไหม
ฮะอะไรครับฮะ
ช่างพงเป็นอะไรเมื่อกี้
เห็บกัดหำครับ
อ่า
อืมเห็ดก็หำหำกับเห็ด
ทำ ทำไมเหมือนพี่นายพูดไม่ขอดเลย
เพราะว่าเมื่อกี้
เห็บ กัดหำ
น้องไอเดียเนาะก็เอามาม่ามาต้มบริเวณตรงนี้
ใช่มันต้องขอด
แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนนั้น
ใช่เห็บ
สรุปแล้วก็
เพราะว่า
บ้านบ้านเรา
กัดหำ
อ่า
ก็เรียกเห็บขบ
กินขนมปังอยู่เนาะนะ
อ๋อ
เห็บ
ต้อง
ภาษา
ขบ
บอกว่าบรรยากาศแบบนี้ FC
ไม่จะ เห็ดขบเล็บขบ
เห็บเห็บ
ค่อน
อ๋อ
นี่มัน
ข้างจะ
เห็บ
คนละอย่าง
หายากเนาะสำหรับพี่
ขบหำ
ก็
น้องที่
เห็บ
ไปทำงานต่างถิ่นหรือ
กัดหำเนี่ย
พี่รอ
ว่าต่าง
มันจะ
ดูเห็บนั่นแหละ
ประเทศนะ
เรารอดูเห็บก่อนนะ
ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศ
ท้องฟ้าสวยงามนะ
โอ้
แบบ
โอ้เกือบจิ้มตา
มันจะแทงตาย
นี้กัน
น้องบอล
อยู่แล้วเนี่ย
มุดดูท้องฟ้า
โอ้โห
นะ
รอบทำลาย
แคมปิ้งของเราก็มีความเสี่ยงสูงนะคะเพราะว่า
ซึ่งพวกเราก็ถือว่าโชคดีนะครับที่มีโอกาสได้มา อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ทั้งเห็บเห็บนี้มันมาจากลมนะ ส่วนไอ้เห็บที่มาจากเจ้าตัวนี้น่ะ
ช่วงนี้เนี่ยจะเป็น
มันก็จะตัวใหญ่ใช่ไหม
อ่าลมหนาวนะลมหนาวก็
ใช่
มันตัวใหญ่แล้วมันก็กิน
จะมีเห็บ
ยัง
เลือดอีก
ที่ปลิวมาตามสายลมนะก็ต้อง
ยังไม่เห็นเห็บหมาสักคนเห็นแต่เห็บลม
ใช่เห็นแต่เห็บมากับลม
ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
นะหลายคนบอกว่า
ตั้งแต่มานอนนะ
เห็บหมาหรือเปล่านะ
นะ ใช่เป็นเห็บที่มากับลม
อืม อันนี้เห็บมากับลมนะ เพราะว่าตอนนี้ลมแรง
ใช่ มันจะไม่เหมือนกับเห็บเห็บที่กัดน้องหมาอยู่นะ FC
ใช่
ทำไมแกไปจกนานจังไม่ใช่สิบตัวนั่นหรอ
สงสัยจะแบบ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมเพื่อเป็นการแบบ คือเราเราไม่ใช่ผมเมียเขาเนาะเอาอย่างนี้ผมฝากกล้องกับแม่มาต่อยแล้วกัน
ฮะนุ่งผ้าถุงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงกับใส่ผ้ามาเลย
ฮะ เฮ้ยนั่งประตูมันเลยเหรอโอ้มาเจออย่าบอกนะเอากางเกงในมาปลิ้นโชว์นะ
กางเกงในไอ้เป้าขาด
จับมาแล้วจับมาแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ คือเอามาส่องให้เราดูตัวเห็บ มาตรงสว่างสว่างนะ
มันใช่ไหม
โอ้โห
อุ้ย ทำไมน้องปอนวิ่งหนีเลยอ่ะ
เดี๋ยวแกจะโยนใส่
นี่ไง
ไหน
โอ้ยมันเลื่อมเหรอเจ้าก็เอาไฟเจ้าออกสิพ่อ
เฮ้ยมันเห็บจริง ๆ นั่นน่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะค่อยไม่เห็น
อืม เอาไฟออกเอาไฟออก
เอาไฟออกไฟออก
อ่าเห็นเลย
อ่ะกัปตันดูก่อน
อืม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ
อืม
อืม
มาดูกันชัดๆนะคะ
เห็นแล้ว
FC
เป็นเห็บจริง ๆ FC
นี่นะคะ
ตัวเหมือน
ตัวน้อยหนึ่งนะ
ตัวเท่าเหาอ่ะ
อืม
นี่นะคะ ตัวน้อยหนึ่ง
โอ้ มือค่อยทำไมเป็นแบบนั้นไง
อย่าติงอย่าติง
ครับผมก็ได้ไปสามแต้มนะตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้นะ FC
มันกลับหามันกัดหำจริงๆเหรอช่างพง
เออ
ฮะ
ใช่
มันมันไปกัดตรงไข่อะเหรอ
จกออกมาให้ดูได้ไหม
ต้องไข่เลย
โอ้โห
จกไข่ออกมาให้ดูได้ไหมเอ้ยเห็บมันไปทั่วทีบแล้วนะ
มันจะยานขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะจกออกมาให้ดูได้
โอ้โห
เด็ด
จะไม่ไม่โยนใส่ไฟเลย
ตอนแรกนึกว่าช่างพงพูดเล่น อันนี้ของจริงเลยเนี่ย
ดังเป๊ะ เด็ดพ่อหืย
เฮ้ย
หึมันวิ่งแล้วเหรอ
ใส่กองไฟไหมช่างพง
โดดแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย มันหล่น
หือไม่มี
อ้าวหาย
ตรงนี้เลย
ทางที่จะเห็นหรอกทีนี้
เหมือนมันจะเข้าหามอีกทีนึงนะผมว่าผมถอยดีกว่า
หลบดีกว่า
กับตัน
เริ่มจะนั่งไม่ได้แล้วตรงนี้ ในปกติถึงกับถอยแล้วสิ
พี่กัปตัน
หืม
ดูสิ แกหุบผ้าถุงไหมน่ะส่องดูแกน่ะ
ผมก็ว่าอยู่
เฮ้ย
มันโผล่มาหากัปตันแล้วเหรอ
มันบอกสวัสดี
อื
ฉันโดนเห็บกัด
ม
มันสิบ่ลอยไปบ่เห็บน่ะ
อืม
มันรวดแล้วมันปลิวเด้
มันมันโอนแล้วมันไปไม่ได้ดอก
อ๋อ
เน่อยากได้มุมนี้ด้วยสิ
เฮ้ยมันต้องมา
เดี๋ยว FC เห็นไข่ไปตีเลขในไข่
เฮ้ยทำไมไข่ช่างพงถึงลายแบบนี้ประมาณนี้เหรอ
เว้ย
อะไรเนี่ย ไม่ใช่เห็นเลยบอกเมื่อกี้ลืมดูกล้องด้วย
เฮ้ย
พ่อเอาไฟมาจูดเลย
หาเห็บ
เออเอาไฟมาเผาเลยบริเวณ
ดึงสายไฟออกนะ
โอ้
หึ
เอา
เอาเลยค่ะ
อะไรมีอีกตัวบ่
เอาทำอะไรนะ
หึทำอะไรนี่
ไม่รู้
เบ่งตด
ออกมา
ไม่รู้
หรือเปล่า
ออกมาข้างนี้คงจะเป็นเส้นๆน่ะ
ช่างพงดึงดึงฟางมาเลยช่างพงเผาเลยตรงเนี้ย
ผมว่าเผาทั้งเต็นท์เลยดีกว่าไหมฮะยังไงหึมันเหมือนจะหลุดเลยนะ
ตรงไหนวะ
ตรงนั้นแหละแถวนั้นน่ะเผาหมดเลย
ดึงสายไฟออก เออแถวขาจะ
ตรงนี้เนาะ
เออ
นี้ตรงเฟืองนี่ต่อเฟือง
นี่บ่
ไม่ไม่สามเหลี่ยมนะเออแถวนั้นล่ะ
นี่บ่
นั่นแหละ
ทำเป็นวงกลมเผาหมดเลย
ตรงสามเหลี่ยมทองคำอ่ะ
ตามเดียว
ใกล้ๆกับแยกมะละกา
สงสัยมือถูเอามันออกไปนอกวง
เออ
แยกมะละกาอีก
แล้วล่ะ
อย่าเอาไปใส่เยอะเด้อเอาพอนี่ก็พอมันแตกแล้ว
หืม
มันก็แตกเปาะแล้วแหละ มันโดนไฟหน่อย
โอ้ดึงดังตึ๊ดเลยนะ
จะเอาน้ำลายใส่แล้วบ่
โอ้ย
เอาไฟไปเผาก่อนนะสิเพราะว่ามันเราไม่เห็นตัวนะ
เอาเคลียร์เคลียร์มาเคลียร์ไฟหน่อย
งั้นน่ะไม้น่ะเออ
โอ้โห นี่ไงเจอแล้วเผลอแป๊บเดียวมาอยู่ที่หูหมาเลย
คนละ คนละ
อ๋อ
คนละเหียบแล้ว
เหตุ
อ๋อคนละตัว
ใช่
กัปตันสำรวจตัวเองหรือยัง
ผมดูอยู่ครับ
โอ้คันหำแล้วค่อยทีนี้
ผมมีแต่แผลเห็บนะเนี่ย มาไต่เฉยๆก็เป็นแผลเนาะ
บ้า มันต้องได้กัด บ้าแล้วก็คันตุ่มเก่า
นะ FC อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บรรยากาศรอบกองไฟค่ำคืนนี้นะ
งานเข้าช่างพงนะเห็บ
งานเข้าช่างพงจริงๆ
เฮ้ยแตกเปาะเลยเมื่อกี้
นะ โอ้โห เฮ้ย ช่างพงมันเปิดแล้วนะ
ผ้าถุงเหรอ
ใช่ สวัสดีครับ